ที่เราพูดกันเยอะเรื่องการปฏิรูประบบราชการอะไรที่พูดกันมาเยอะแยะนะอันนี้คือหัวใจเลยถ้าไปลองดูเนี่ยคือการปฏิรูปราชการอย่างแท้จริงเลยแต่ก่อนถามว่าทำงานยังไงก็คือทุกคนก็หันหน้ามาหาผู้ว่า ผู้ว่าจะสั่งอะไร ประชาชนก็มาร้องเรียนผู้ว่าผู้ว่าก็สั่งโอ้ยาวแก้ปัญหาทีใช้เวลาหลายเดือนแต่พอมี Traffy Fondue ปุ๊บเนี่ยคือการกระจายอำนาจ empower ให้ประชาชนนะอำนาจอยู่ที่ประชาชนแล้วประชาชนแจ้งเข้ามาปุ๊บเนี่ยไม่ต้องผ่านผู้ว่าแล้ว เพราะฉะนั้นข้าราชการไม่ต้องหันหน้าผู้ว่าละหันหน้าให้ประชาชนเลยหันหลังให้ผู้ว่าหันหน้าให้ประชาชนแล้วดูว่าประชาชนต้องการอะไร ถูกไหมแล้วเรารู้ว่าผู้ว่ามีหน้าที่ดันหลังข้าราชการให้ไปทำงานให้ประชาชนในปัจจุบันเนี่ยมีคนแจ้งมาแล้วเนี่ยเกือบ 700,000 เรื่องนะผมไม่เคยสั่งการเลยนะ ข้าราชการเขาเอาเรื่องที่ประชาชนแจ้งเข้ามาเนี่ยไปทำ ผมมีหน้าที่อำนวยความสะดวกเขาไปดูที่ว่าเรื่องไหนค้างตรงไหนใครไม่ทำอะไรนั้นเราไม่ที่ดันหลังเขานี่คือการปฏิรูปราชการอย่างแท้จริงที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย แล้วมันจะยิ่งมีผลมากขึ้นถ้าทุกคนร่วมมือกันใช้มากขึ้นแล้วผมเชื่อว่าอันนี้เป็นกระบวนการที่ทำให้เกิดความไว้วางใจประชาชนไว้ใจเรามากขึ้นว่าเราฟังประชาชนประชาชนเป็นเจ้านายเราอย่างแท้จริงเลยก็ขอให้ไปร่วมมือกันใช้กันเยอะๆครับแล้วมันจะสร้างพลังมันจะยิ่งเกิดการส่งต่อกระจายขึ้นอำนาจจะอยู่ที่ประชาชนมากขึ้นก็ผมว่าเราเห็นแล้วว่า2ปีที่ผ่านมาเราทำได้อีก2ปีที่เหลือจะทำให้ดีขึ้นยิ่งคนบ่นต่อว่ามาเป็นล้านเสียงเรายิ่งชอบเลยเพราะหมายถึงว่าประชาชนไว้ใจเราเชื่อว่าเราจะแก้ปัญหาให้เขาเขาถึงแจ้งเข้ามาพวกเราก็มาร่วมกันใช้ Traffy Fondue ในการแก้ไขปัญหาเมืองนะครับมาแชทแชร์แชะร่วมกันที่ QR Code นี้เลยครับ